สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับช่องปลายขายฟอร์ดปลายเป็นที่ปรึกษาการขายของฟอร์ดพระประแดงนะคะสำหรับวันนี้ปลายจะพาลูกค้ามาชมกับเจ้ารุ่น XLS นะคะ ตัวนี้จะเป็น Open Cab ราคาเจ้าตัวนี้จะอยู่ที่ 799,000 บาทเท่านั้น ไปชมกันว่าตัวนี้แต่งอะไรกันมาบ้าง ไปชมกัน คันนี้นะคะจะเป็นสี Meteor Grey นะคะ เป็นสีเทาดำแล้วก็ตัวตกแต่งชิ้นแรกเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นกระจังหน้าของ Victor แล้วด้านหน้าที่ลูกค้าเห็นตรงนี้นะคะ ไฟสีส้มสามารถเลือกได้นะคะ ว่าจะเอาเป็นสีส้มหรือว่าเป็นสีขาว หรือไม่ว่าจะเป็นด้านข้างที่ลูกค้าเห็นก็เป็นกระจังหน้าที่มาด้วยกันนะคะ นี่ค่ะมาทั้งชิ้นเลยของ Victor ด้านข้างนะคะ ติดครอบไฟหน้ามาด้วยนะคะ เป็นไฟ C-clamp ดวงใหญ่ๆแบบนี้เลยนะ ตัวกันชนหน้าของเขานี่กันชนหน้าของเขาก็จะเป็นสีเทาดำเห็นไหม แล้วก็ตัวด้านข้างนะคะเขาก็จะเว้าไฟตัดหมอกมาให้ด้วย ด้านข้างเห็นไหม ไปชมแม็กยางกัน สำหรับด้านข้างนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นซุ้มล้อของเจ้าตัว Victor นะคะ ที่ได้มาด้วยกันนี่ เป็นซุ้มล้อ 6 นิ้วนะ แล้วก็ตัวแม็กยางของเขานะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นยาง all terrain นะคะ เป็นยาง AT ตัวสเปคยางของเขาก็จะอยู่ที่ 265/60 R18 นะคะ ตัวนี้ แล้วก็ตัวแม็กของเขาก็จะเป็นแม็กก้าน Y สีดำเงาแบบนี้เลยนะคะหล่อๆจะเป็นแม็กของเจ้าแวมไพร์นะคะ ด้านข้างของเขานี่ ตัวนี้เขาก็จะติดเบ้ารองมือเปิดมาให้ด้วยนะคะ กันรอยขีดข่วนกันรอยเล็บได้ แล้วก็ตัวนี้นะคะก็จะเป็นคิ้วกันสาดนะที่ลูกค้าเห็น ไปชมด้านในกัน ด้านในของเขานะคะ ตัว XLS นะคะ ด้านในของเขาตัวคอนโซลหน้านะ ตัวนี้ก็จะเป็นสีเทาแบบนมๆเทาแลมโบแบบนี้เลยนะคะ ตัวหน้าจอของเขาก็ไม่ให้แบบน่าเกลียดเลยนะ คือได้หน้าจอใหญ่ขนาดนี้เหมือนแท็บเล็ตเลยเห็นไหม ตัวนี้สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายได้เลยนะคะ ตัวพวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ ตัวนี้หน้าจอของเขาก็จะเป็นหน้าจอดิจิตอลนะ ตัวเบาะของเขาตัวนี้ได้ทำการเปลี่ยนมาเป็นเบาะหนังนะคะ อันนี้คือตกแต่งเพิ่มเติมนะคะ ปกติเบาะของเขาก็จะเป็นเบาะพรีเมียมอีกแบบหนึ่งนะ มาดูกันข้างหลังแคป เปิดง่ายมาก ดูดิ ไม่หนักเลยอะประตูแบบทั้งที่แบบว่าชิ้นส่วนแข็งแรงมากเลยนะ มาชมด้านหลังกัน ตัวนี้นะคะ ด้านหลัง สามารถแบบนั่งได้สองที่เลยนะคะ นี่ แล้วก็ข้างหลังกว้างมากเห็นไหมหรือนั่งสามก็ได้นะลำโพงก็จะมีอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ ไปชมด้านหลังกัน ด้านหลังก็ได้ติดครอบฝาถังน้ำมันมาด้วย ตัวนี้ก็กันรอยขีดข่วนได้ ตัวนี้นะคะ ด้านหลังก็จะมีไฟเห็นไหม เต็มระบบขนาดนี้ แล้วก็ตัวครอบไฟท้ายก็ให้มาด้วยนะคะ ตกแต่งเพิ่มเติมนะ ตัวนี้ตัวไฟค่ะ ก็จะมีไฟส่องทะเบียนด้านหลังให้ด้วย แล้วก็สำหรับตัวนี้นะคะ กระบะก็จะได้กระบะที่กว้างขนาดนี้สามารถขนของไม่ว่าจะเป็นงานเกี่ยวกับวิศวะ หรือไม่ว่าจะเป็นค้าขายนะคะ ก็ตอบโจทย์นะ มันไม่ได้หนักมากนะคะ ผู้หญิงแบบก็ยังเปิดได้เห็นไหม สำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถ Open Cab หรือว่าไม่ว่าจะเป็นรถ 4 ประตูนะคะ สามารถทักหาปายได้ทางช่องทางด้านล่าง หรือไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรศัพท์ที่ปายทิ้งไว้ให้นะคะสำหรับวันนี้ปายขอลาไปกับคลิปนี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ